สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง OK Channel ค่ะพี่น้อง
เอาหน่อไม้นะพี่น้องมัน
มื้อนี้ก็ว่าสิมาหาเห็ดล่ะค่ะ แต่ว่าเจอหน่อไม้ก่อนค่ะพี่น้อง หน่อไม้ไผ่น้อย เอาไปต้มผ่าโพงเนาะ บ่ได้เกริ่นหยังเลย ตัดหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย
เอากูย่างเนาะ
เบิดจักหน่อละแม่
หน่อเดียว
บ่
ไป
ไปพี่น้อง ไปเก็บเห็ดกันค่ะ มีไข่ดอกแรกของมื้อค่ะ
งามตลอด
ลี่
เอาให้ลูกความ
โอ้ย ยุงก็หลายหลาย
พี่น้องก็ได้สองดอก
ดอกน้อยๆ นี่
โอ้ย นี่เห็นเพิ่น หาเพิ่นบ่ค่อยดี
โอ้ย ดอกนี้อยู่ใต้ฮ่มไม้ ใครก็เราไปเหยียบเอา ถอยหลังมานิดเดียวนึง
วันละดอกสองดอก ไม่อะไรก็
อ้าว ดอกงามๆ เลย นี่ขาเพิ่น ไป คุณทั้งหน้าคุณพ่ออีกสองดอก ไม่ว่ามันขึ้นหลายบ่
นั่นขึ้น โอ้ย ขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นแล้วนะ เอาที่มานี่ละ
ขึ้นแล้ว
เอาเพิ่งกกมันต้นนี้
เอาต้นนี้เลย
นี่
ขึ้นแล้ว เห็ดแล้วก็ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ได้บ่ บ่ขึ้นเนี่ยล่ะ เกิดล้าบ่ โอ้ย มันเกิดล้าตัวนี้
ได้บ่
เกิดล้าแม่ ป่า เห็ดดินขาวค่ะพี่น้อง ไป มันดอกน้อยดอกเล็กแท้
เห็ดอึดเห็ดยากพี่น้องเอ้ย
เห็ดกอแดงค่ะพี่น้อง
อืม ดอกใหญ่
ดอกงามๆเลย
หนาแน่น
ผูกข้างหน้าพี่อีก พี่ ตามมาพี่น้องตามมา พี่โอ้ดอก ก็ใกล้สิเฒ่าแล้ว
เหยียบเด้อ
มันสิเฒ่าแล้วบ่ยาย
มันเฒ่าดอก ใกล้เลย
อ่ะลองหาของบัดนี่ ดอกใหญ่แฮงค่ะ
ยังนี่มัน
โอ้ย
เอาเบิ่ง
เอาได้บ่
ได้อยู่ กระดัง ดอกใหญ่บ่
กระหลังเป็นเด็กน้อย
บ่
เป็นตาหัก
ดีดี
นี่เป็นนายก็เห็น
หลายดอกเนี่ย
สองดอก เห็ดดินขาวพี่น้อง กรอบๆเลย ไปข้างหน้าก็พออีกเด้อ ดินขาว เห็ดเพิงเขาพี่น้อง บ่หมู่เพิ่นตายถิ่มหลายๆนั่นบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันซ้อนได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยโลกเลขความมาเนี่ย
มีเลขความบ่
นี่เลขความหนู
เลข 3
เลขสองบ่เนี่ย
อ่ะไป
เลขสองเลขศูนย์ ดอกงามแท้ หกพอดีสองมันจ้ะสองดอกพี่น้อง
อุ้ยสองดอก แต่บ่เหลือ โอ้ยดอกนี่แฮงงามแฮงค่ะ
ขา
เก็บมา โอ้งามได้ดิ นี่อ่ะ
โอ้ ย
ดอกงามเลยใต้ห่มไม้ค่ะ
โอ้ยขายาวแต่ว่า
เก็บไปเก็บมาก็ ขอนเป็นจังไดได้บ่ ว่ามันขึ้นล้าแล้วบ่แม่
อือหือ
ทรงคือค่ะ ทรงคือขึ้นล้าค่ะ
อะไรอย่างน้อย
ฝนตกห้ำไหล
ไปแล้ว
โอ้ยดอกไข่ดอกนี่งามค่ะพี่น้อง
อะไรวะเออได้อยู่ดอกเว้ยผ่านอยู่
ดอกแข็งๆอยู่
เอิ้นขวนบ่เห็น
เดี๋ยวเห็ดมันตะไกลเลยค่ะ เห็ดนาแหละ
โอ้ยแข็งดี
เห็ดแซ่บ เอาละค่ะพี่น้องสิกลับบ้านกันแล้วค่ะมื้อนี้ก็หมานพอสมควรค่ะพี่น้องอีกจัก 2-3 มื้อเห็ดน่าจะเกิดหลายกว่านี้อยู่ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ งามไม่เห็น
ไปอีกสัก2 มื้อจึงมาซองมึงไหม
พักวันกัน
<laughs>